Người mang cho em tổn thương em vẫn yêu, vẫn không thắng vãn một lời, để rồi nhận lấy em những vết cắt cắt sâu vào trong tim này. Muốn yêu một người chẳng có phải không? Thật ra lâu nay vẫn chưa yêu em dù chỉ một lần. Sau này bên lấy một anh sống tốt em muốn thấy anh yên bình, còn lại tổn thương phải những ký ức sau lưng anh. Luôn trong mong một ngày bình yên em sẽ lãng quên, quên đi một người từ xem như là tất cả.
ในบริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกม แนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมาย ในราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สโลแกนร้านเติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้นเติมถูกปลอดภัย ใช้แค่เลข Open ไอ ดี แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม ย้ำต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่นได้ที่ Facebook Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด ฝากร้าน Golden เติมเกมกันด้วยนะครับ สปอนเซอร์เข้าแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอและซื้อของกันเยอะๆนะครับผม สปอนเซอร์จะได้อยู่กับผมยาวๆ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงสามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่หน้าเพจ เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมานำเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เพจเดียวกับ ที พี เจ็ด เพจที่สาขาสองนะครับผม โอเคครับ พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปเด้อ
ดีต้อนรับ
ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มนายชายโสด อายุยี่สิบเก้าเหมือนเดิมนะวันนี้ก็ Florentino เนาะ Florentino roam นะครับผม มามาดูเลยนะครับผมเกมนี้ก็กดมาสองคนนะครับผมมากับฟุกนะครับผม carry เนาะอ่ะมาดูกันเลยนะครับผม อืมเกมนี้เราไม่เปิดกันคัดการเคลื่อนที่นะ แค่ลำธรรมดาก็จะตายแล้ว ยังไม่ชินโทรศัพท์นะครับผม อ่ะมาดูกันเลยนะครับผมไม่ชินนะจริงเล่นยังไงก็ไม่ชินนะ
มึงว่าไหม คุณจัง
เอาฟุกมันอยู่นี่ฟุกฟุกมันอยู่นี่เพื่อน โอเคไม่เป็นไร ไฟโรมเล่นได้พี่เล่นได้ครับ แต่ไม่ได้ดำอ่ะเจ๊ะอ่ะเจ๊ะอ่ะเจ๊ะเอายิง <laughs> เออไอ้นี่มันชอบเล่นแง่นะไอ้ฟุกเนี่ย แม่นนะว่าไม่ได้นะฟุกอะเอลสูแม่นนะ ดูดูเจ๊ะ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 อ่าโดนด้วยเป็นไงเป็นไงเพื่อนผม <laughs> โดนโดนไหมโดนด้วยเอาดิเอาดิเอาดิ
อ้วนโลก
แม่ธรรมดาที่ไหนเอลสูตัวนี้ปะโถ
ไอ้นายมึงอัดคลิปไว้ดิ
จิ๊บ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 
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดี
โดนไหม เอาโดน
โดน
ร้อน <laughs> กูบอกเลยร้อนสามนัดโดนหมดทุกนัดเดือดร้อน ฝึกแป๊บนะผม พี่ยังไม่ชินกับโทรศัพท์นะผมมันยังไงอ่ะมันมันมันรับเน็ตไม่เท่าเครื่องเดิมอ่ะเครื่องเดิมรับเน็ตดีกว่านะครับผมเครื่องนี้มันค่อนข้างที่แบบจะแบบว่ามันจะกระตุกแบบเป็นระยะตึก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 เวลาเราเราลำอ่ะนะครับผมไม่ชินจริงๆนะจริงๆพี่อาจจะคิดอยู่ว่าจะขายไปซื้อไอไอ
กลับบ้านแล้วมั้งเนี่ย
Android เหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้ยป่าไม่โดนอันนี้ไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับอันนี้เกี่ยวเกี่ยวกับคนป่านะครับผม จริงๆนะมันรับรับมันรับขึ้นไม่สู้เอนดอยป่ะเงี้ยกูรำไงเพื่อนมันวืดอะเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอไอ้ฟุก ฟุกมันมาแล้วฟุกซาต้า
ฝีปากของท่านช่าง
ฟุก โอเคหนีได้อยู่ไม่เป็นไรเล่นเล่นได้นะคิวเรนเรามาเนี่ยเอาเลยให้ได้ได้อย่างนี้ได้ อ๋อปาดอกกับหลังเฉยเล็งซิปนะเมื่อกี้ นะครับผม มาก็เรื่อยๆนะครับผมเอามังกรมังกรมังกร
เอามังกรดิไปไหนโต
มังกรต่อเพื่อน เปิดเกมมันสวยนะเนี่ย
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
โอเคสวย
เสียบรรยากาศสิที่
เราจะเอาเป็นเกาะหรือเป็นอะไรดี
กลางของเราถูกโจมตี
เอาเป็นเกาะดีกว่าเนาะ โดนไหม ไม่โดน <laughs> ไม่เป็นไร นะครับผม เรื่อยๆตามสเต็ปฟาเรนโดม เล่นได้นะ เล่นได้นะได้ก็เฮียละจริงถอยเลยฟุกมึงอะไม่ต้องมาฟุกไปฟุกไปกูตายเองเออ
ป้อมเลนมังกรของเราเราถูกโจมตี
มันเอามึงแล้วฟุกเพื่อนมันเอามึงอีกแล้ว มันออกมานี่แหละเดี๋ยวมันออกมานี่แหละเล่นแม่ง เอามันจ่ายหมดแล้วเพื่อนคิวเล่นสวยคิวเล่นเอาต่อต่อเพื่อนต่อ รับให้อยู่เพื่อนลำลำไม่อยู่ ลำไม่อยู่เพื่อน สวยเยี่ยม อ่าประเดี๋ยวรีเพื่อนกูตายชัวร์อย่างเงี้ยเรียบร้อยโดนตูดกูด้วย บัฟฟ้าอยู่นะบัฟฟ้าน่าจะอยู่ไอรีล่างออกแต่จะเอาไงมึนไง กูมึนไงเพื่อน นี่มึนไง
ยกจ้วงแทง
เอา ยังไง ยังไงสวัสดีเพื่อนหืมสวัสดีเพื่อนไปไหน อุบล อุดรหนองแก่นขอนแก่นหนองคายเอาดิ มาทุกตำบลประจำวันเนี่ยมาทุกจังหวัด <laughs> กูไปแล้วจ้าเพื่อนกูไปแล้วจ้า อะไรวะดอกเออดอกว่าวอีกแล้วไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรหลบได้เอาเดี๋ยวว่าวเมื่อว่าวสองสยองขวัญตายไส้สัตว์ถ้ามึงจะว่าวขนาดนี้นะครับผม แม่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หวัดดีกับซาต้าไปสองร้อยบาท ยังไงไอริโดนขังจะอ้าแข็งแข็งแล้วไปไหนนะหืมหืมหืม นะครับผมแล้วมันขี่แบบงงๆนะอันนี้คือลาดนะครับผม <laughs> แม่งปลาดอกไม่โดนสองดอกอะไรวะ น่าจะเกี่ยวโทรศัพท์แล้วมั้งเนี่ยใกล้ๆแม่งปลาไปโดนนะครับผม อ่ะขอเวลาปรับความชินก่อนนะครับผมตอนนี้ยังไม่ชินเลยนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ่อ เดี๋ยวนะ บนเหมือนเออฟุกตายบนนะเพื่อนกำลังไปเพื่อน ส่งแครี่ไปแตกก่อนกำลังไปเพื่อนใจเย็นเพื่อน
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
โรมได้นะฟอเรนอะแต่ไม่แนะนำนะครับผมเจอตัวถมๆเจอตัวระยะไกลหน่อยมันยืนไว้เพื่อไม่ได้นะครับผม ต้นเกมมันลำบากนะครับผมยืนไม่ได้มันต้องรอของสักสองสามสามสามชิ้นก่อนนะครับผม เล่นได้นะเล่นได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซาต้ามาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอ้ยกูจะแตกเพื่อน ขอตัวกลับแป๊บหนึ่ง จริง อยู่ต่อคงจะแตกอะ โอ้ยเลือดมันน่ารักจังเลยเอาดิ สี่ดอกจังหวะเนี่ย สองร้อยบาทนะครับผมอันนี้ก็คือต้องกลับจริงแล้วอันนี้คือต้องกลับจริงแล้ว ฟุก ฟุกเปลี่ยนมาฟุก ฟุกรอดไหม โอเคได้เพนตัวหนึ่งไอ้นี่ตายนี่ตายชัวร์เนี่ยซิปมันกิ้งไปแล้วนะซิปกิ้งเออป่าไปโดนอีกซิปกิ้งไปแล้วนะคิวเลนเอาให้สุดคิวเลนไปไหน อุฟิกได้คิวเลนเพื่อนเอาให้สุดปะเอาตัวมันเกาตัวมันเยี่ยมเพื่อน แม่จะหนีอย่างเดียวเลยมัน skill มันหมดแล้วอ่ะเอาไอริยังไงอะยังไงหรอยังไงหรอขอโทษครับขอโทษครับ หยอกครับพี่พี่ใจเย็นพี่ อืมมันหมดแล้วนะไอริอ่ะหมดแล้วนะจริงหมดแล้วนะเต็มที่ก็มี flicker อ่ะจริง ไปไหน มึงไปไหนแล้วเฮ้อ เออปลาทะลุด้วยยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ รอดก็เฮียแล้วกูเนี่ย
An enemy has been defeated.
ท่านหญิงริมฝีปาก
หยอกไอรี่ก่อนไหม โลมันก็หยอกแล้วนะครับผมเอาเหมือนสตาร์จะเล่นด้วยปะอยู่เล่นเพื่อนหายตัวไปเพื่อน สวยกูเองกูเองกูเอง อืมคิวเลนไม่รอดเหมือนเดิมปะ
ชิดยก
เฮียกูนึกว่าจะรอด <laughs> นึกว่าหายตัวทันนะเมื่อกี้ สวัสดีครับไอรี่ครับไปไหนหรอไปไหนหรอนี่ยังไงโลมคือการกดดันนะครับผม เล่นบนได้นะ เอาป้อมบนเลยป้อมบนเลยเพื่อน อย่าไปหยอง
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
มาใครมาเดี๋ยวพี่เข้าเองน้องอ่ะเทลสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับมึงไปไหน สวยโอเว่นเยี่ยม อุ้ยปลาดักไม่ทันเพนมันไปแล้วเพนมันไปเอาหลังแล้ว เดี๋ยวส่งกูตายอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย
Your team has destroyed a tower.
อ๋อซีซีอะไรกันนักหนาวเนี่ย มันกดท่าสองคล้ายๆมันจะมั่วไอโฟน <laughs> ไม่รู้นะแปลกๆนะ โอ้ ถอยเพื่อนกูว่าถอยเถอะ ถอยเถอะจริง อ๋อเหมือนจะเล่นว่ะ เออไอรีแดนพอดี <laughs> กูตายกูตาย ไปแล้วจ้าพี่ขอโทษครับแม่งมันแค้นกูไอ้เหี้ย เพื่อนมันแค้นกูจัดเลยเออพิกเกอร์อ๋อพิกสองแตก กูมาแล้วเพื่อน อยากไปกันนะใช่ไหมลำอยู่ และลำอยู่ ยืนยังยืนหยัดไปไหนหมดเพื่อนกูอะเพื่อนกูไปไหนหมดกูยังยืนอยู่ กู <laughs> กูตายอ๋อไปไหนกันหมดวะเนี่ย ปัดโถ
วันนี้ข้า
อ่าแพ้เฮียโอเมน <laughs> ไปสี่ต่อห้าไม่สี่ต่อห้าสี่ต่อสามเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่นะเจอคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye รักทุกคนนะครับผมเนี่ยถ้าหยิบฟอเรนโลมันก็จะมันก็จะประมาณเนี้ย <laughs> นะครับผม เออ